สวัสดีครับ มาพบกับน้องเทียนไขเจ้าหมีสายพัฒนาบอนสีกันอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องก็จะพา มาผสมต้นนี้นะครับ นี่ทุกคนคงจะอยากรู้ว่าเขาชื่ออะไรนะครับ น้องก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ นี่ เขาชื่อว่า สายพระเนตรครับ นี่ มาดูใบ ของเขาก่อนนะครับ ก่อนที่จะผสมนี่นะครับ ใบของเขา ก็จะเป็นกระดูกเขียว ใบแดง ก้านน้องคิดว่าก็เป็นสี เขียวออกดำนะครับ ใบนี้กระดูกขาวแต่มีเขียวด้วย สวยมากเลยครับ นี่ใบนี้อีก นี่นะครับเกสร ตัวผู้จะออกอีกแล้วครับต้นนี้ โอ้ออกแล้ว
โอเคงั้นก็ กลิ่นก็เป็นยังไงครับลูก
หอมครับ เราก็จะพามาผสมกันนะครับอย่างแรกนี่ ผ่าก่อนนะครับ เอากระเป๋ามันออก เกสรตัวผู้น่าจะออกมาใหม่ ใช่ไหม เพราะตอนนี้มัน หกหมดแล้ว ไม่เหนียวนะครับ เราก็จะใช้เป็น เกสร เราก็ที่จะเอามาผสมเขานะครับเราก็จะใช้เป็น นี่เลยครับลูกยอดมงกุฎ เดี๋ยวขยับนิดนึง นี่เขี่ยไปเรื่อยๆ หาเยอะๆดิ มันจะได้ติด แต่ถ้าเยอะไปมันก็จะช้ำ เสร็จแล้วนะครับ นี่ เกสรหมดเกลี้ยงเลย เราก็จะมาเขียนชื่อกันนะครับ ยังเหลืออยู่อันเก่า ลืมเก็บมีด
น้องเขียนชื่ออะไรลูก
พ่อเป็น ลูก ไม้ ยอด มงกุฎ วันนี้วันที่ 5 เดือน 7 ปี 65
ทำไมเราต้องเขียนวันที่วันนี้ด้วยครับ เพราะ
เราจะได้รู้วันที่ผสมครับ ว่าผสมวันที่เท่าไหร่ ทำเป็นข้อมูลไว้ครับ นี่ก็มาติดกันเลยนะครับ
น้องคิดว่าตอนนี้ จะติดไหม
ติดแน่นอนครับ ยังไงก็ต้องติดขอให้ติด ด้วย มาเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ว่าต้นนี้จะติดหรือเปล่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย